ตอนที่ทาง ATK นะครับเขาประกาศว่าเขากำลังจะทำ F1 Ultimate แล้วก็ X1 Ultra ออกมาเนี่ย F1 Ultimate นะครับมันคือโคลนของ Viper Mini แบบไร้สายเนาะแล้วก็ X1 เนี่ยมันคือโคลนของ Viper V3 Pro ใช่ไหมซึ่งบอกตามตรงว่าทุกคนใน community นะครับรวมถึงผมด้วยเนี่ยก็แบบ hype กันมากๆเว้ยว่ามันน่าจะเป็นตัวท็อปของจีนแบบตัวตึงของแบบจากประเทศจีนแน่นอนไม่น่าจะมีใครสู้ได้นะครับแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันกลับไม่ใช่แบบนั้นเลยเว้ยทุกคน F1 Ultimate นะครับอย่างที่บอกไปเนาะว่ามันจะเป็นโคลนของ Razer Viper Mini เนาะจะ SE ก็ได้จะรุ่นธรรมดาก็ได้นะครับแค่จะเป็นแบบไร้สายใช่ไหมซึ่งเอาจริงๆอ่ะมันจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยเรื่องของความยาวความกว้างอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเวลาจับลงไปนะครับมันคือ exactly the same thing ทุกคน <laughs> มันคือแบบความรู้สึกเดียวกันเลยนะครับ เป็นเมาส์ไซส์เล็กๆนะที่จะมีแบบ mid hump dominant นะครับ คือแบบมันจะไม่ได้มีท้ายโด่งอะตรงกลางมันจะสูงขึ้นมาจากปกตินิดหนึ่งประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเอาตามจริงผมก็สามารถจับได้ทุกแบบทุกสไตล์เลยนะครับ ไม่ว่าผมจะแบบ palm ไป จะแบบ claw grip นะครับ จะแบบ pincher claw ที่แบบเอานิ้วนางนิ้วก้อยทาบไปแล้วก็สัมผัสกับตัวเมาส์ตรงนี้เนาะ ก็จับได้หมดนะครับ แต่ว่า grip ที่ผมจับประจำที่บ่อยที่สุดก็คือ fingertip เนาะ ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆนิดหนึ่งถ้าจะจับกับเจ้าตัวนี้นะครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะมีความแบบ slope ลงไปใช่ไหม ซึ่งเวลาผมวางนิ้วลงไปอ่ะมันเหมือนกับว่านิ้วมันจะแบบเหมือนโดนดันลงไปข้างหน้าทุกคน น่าจะเห็นภาพใช่ไหม ซึ่งถ้าเป็นเมาส์ที่ผมใช้ปกติแล้วกันอย่างตัวไอเนี่ยUX Cheetah นะครับ มันจะเป็นความที่แบบมันจะไม่ได้ลาดลงไปมาก เวลาวางนิ้วลงไปมันก็จะรู้สึกธรรมดาไม่ได้ฝืนธรรมชาติมากอะทุกคนพอจะเห็นภาพไหมซึ่งก็เลยถ้าเกิดคุณจับ fingertip นะครับบนเจ้าตัว F1 Series เนี่ยอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่แต่ถ้าอย่างอื่นเนี่ยผมว่าถ้าคุณมือ 16 17 เซน 18 เซนเนี่ยน่าจะจับได้หมดนะครับ ซึ่งถ้านำมาเทียบต่ออีกนึงแล้วกันนะครับกับเจ้าตัว Ultra X Cheetah จากทาง Final Mouse เนาะสองตัวนี้เนี่ยขนาดโดย dimension โดยรวมจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้หนีกันมากนะครับยังไงมันก็เป็นเมาส์ไซส์เล็กเนาะแต่ว่าเวลาผมจับ claw ลงไปแล้วกันบนเจ้าตัว Cheetah มันจะให้ความรู้สึกที่แบบโคตรจะหลวมเลยนะครับถ้าคุณเคยจับ Final Mouse ไซส์ S ก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันแบบมันเล็กมากจริงๆเว้ยแล้วก็มันจะไม่รู้สึกถึง back hump ที่มาชนอุ้งมือคุณเลยนะครับมันแตะก็จริงแต่มันจะไม่ให้ความรู้สึกว่ามันแน่นนะทุกคน ตัวนี้มันจะแน่นกว่า Final Mouse นิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้ถือว่ามันแน่นอะไรขนาดนั้น ถ้าคุณตามหาความแน่นมือมากๆเลยเหมือนให้ feeling เหมือนแบบ G Pro X Super Light อะไรเงี้ยตัวนี้ไม่ได้ให้อะไรแบบนั้นนะครับ เพราะว่าอย่าลืมมันเป็นเมาส์ไซส์เล็กนะทุกคน ซึ่งก็เทียบกับตัวนี้แล้วกันเนาะทุกคน อันนี้คือ Final Mouse Ultra X Lion ไซส์กลางของทาง Final Mouse นะครับสองสิ่งนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผมจับแบบ relax claw ลงไปอ่ะบอกตามตรงว่ามันอาจจะไม่ได้รู้สึกต่างอะไรกันขนาดนั้นเลยนะครับ มันให้ feeling ที่แทบจะเหมือนกันเลยระหว่างสองตัวนี้เนาะ มันจะแตกต่างกันก็ต่อเมื่อคุณแบบ palm ไปคุณ claw ไปหรือ palm claw ไป หรือว่าคุณแบบวางมือที่แบบขึ้นไปสูงๆนิดนึงจนช่วง mid hump ของตัวนี้เนี่ยมันมารับอุ้งมือคุณนะครับ เพราะว่า mid hump ของ 2 ตัวนี้เนี่ยจะเห็นว่า F1 เนี่ยมันมีความสูงกว่าที่เยอะพอสมควรเนาะตัว Final Mouse เนี่ยมันจะแบนๆนะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดคุณเป็นคนจับแบบขึ้นไปเยอะ แล้วแบบคุณวางมือไปที่กลางเมาส์ได้เนี่ยมันจะรู้สึกธรรมชาติมากกว่านะครับ แต่ถ้าคุณอย่างที่บอกไปถ้าเกิดจับแบบอื่นที่มันแบบหลวมๆหน่อย relax claw Pincher หรือว่า Fingertip เนี่ยสองตัวนี้คือเหมือนกันเป๊ะทุกคน อีกตัวหนึ่งแล้วกันเนาะเป็นตัว budget ที่ผมก็แนะนำอยู่เสมอนะครับ คือตัว VXE R1 Pro เนาะตัวนี้เนี่ย R1 Pro เนาะมันจะเป็นท้ายโด่งหน้าต่ำนะครับเหมาะกับ claw grip นะครับแต่ว่าตัว F1 Ultimate เนี่ยมันจะไม่ใช่ท้ายโด่งหน้าต่ำนะทุกคนมันจะเป็นช่วงกลางที่สูงขึ้นมาเป็น mid hump dominant นะครับเพราะงั้น 2 สิ่งนี้มันแตกต่างกันนะทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะครับซึ่งตัว R1 Pro เนี่ยเขาออกรุ่นใหม่มาแล้วนะชื่อ MAD R นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะทำหรือเปล่า เพราะว่าช่วงหลังมาผมรู้สึกผมผิดหวังในแบรนด์ VXE แล้วก็ ATK อะไรอย่างนี้มากพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะไอ้2ตัว F1 แล้วก็ X1 นะเนาะแบบผมรู้สึกไม่ว้าวเลยอะ่ะก็เลย ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะทำหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าผมทำเดี๋ยวทุกคนก็เห็นเองอะทุกคน <laughs> ซึ่งนั่นแหละเจ้าตัว R1 นะครับ มันจะเป็นทรงโคลนของแบบ X2 V2 จากทาง Pulsar เนาะถ้าคุณแบบชอบความที่เวลาคุณ claw ไปแล้วมันมา support อุ้งมือคุณเยอะๆ แน่นๆหน่อยเนี่ยก็ไป R1 Pro นะครับ แต่ถ้าคุณชอบความหลวมๆ ไม่ได้ชอบให้มันแน่นมือคุณมากอะตัว F1 ก็จะเหมาะกว่าแน่นอนนะครับ เพราะงั้นโดยรวมๆนะครับผมอยากให้มองว่าเจ้าตัว F1 ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเมาส์แบบไซส์ที่ไม่ถึงกับกลางนะครับ ถ้าเกิดมันมี 3 ไซส์แล้วกัน S S plus แล้วก็ medium หรือว่าไซส์กลางเนี่ยมันคือ S plus เลยทุกคน คือมันจะใหญ่กว่าไซส์ small ขึ้นมานิดนึง อย่างน้อยๆมันก็ใหญ่กว่าเจ้าตัว Final Mouse Cheetah เออ get ปะซึ่งตอนต้นเนี่ยผมก็บอกไปแล้วใช่ไหมว่ามันคือรูปทรง F1 นะเนาะ มันคือโคลนของเจ้าตัว Viper Mini หรือว่า SE ก็ได้เหมือนตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยราคา retail นะประมาณ 10,000นะครับ แต่ถ้าเป็น resale เนี่ยก็จะเป็นประมาณ 15,000ใช่ไหม ตัวนี้ราคาไม่ถึง 2,000 นะครับ ถามว่า performance ต่างกันไหมในด้านของสเปคในด้านของผลการทดสอบเนี่ยบอกตามตรงว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันมากมายขนาดนั้นเลยนะครับ ทั้ง 2 ตัวเนี่ยจะใช้เป็น 3950 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัว F1 เนี่ยจะใช้เป็น 3950 Ultra ทุกคน สามารถใช้งานได้ 2K 4K 8K เหมือนกันเลยนะครับ ผลการทดสอบแบบการสะบัดเมาส์เนี่ย ความ smooth ของแบบการ tracking ของเซนเซอร์นะครับ ก็แทบจะไม่ได้ต่างกันเลยเนาะ อันนี้คือเทียบแค่ 4K โดยเปิด motion sync นะครับ ซึ่งใน web-based software ของตัว ATK เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณเข้าไปดูมันจะมีคำว่า e-sport mode ด้วยนะครับ มันจะแบบทำให้ประสิทธิภาพมันเพิ่มมากขึ้น แต่ว่ามันจะกินแบตมากขึ้นด้วยใช่ไหม หลายคนเนี่ยก็มองว่ามันเป็นกิมมิคนะครับ แต่ผมทดสอบมาให้ดูแล้วมันส่งผลดีขึ้นจริงนะครับ เพราะว่าเรื่องของ polling stability เนาะ ความเสถียรของ polling rate น่ะ ระหว่างปิด อันนี้คือปิดนะครับ แล้วก็เปิดเนี่ย เปิดมันจะแบบเกาะกลุ่มอยู่ที่ 4K มากกว่าเว้ย ถ้าเกิดไม่เปิดเนี่ยมันจะหล่นไปที่ 2K เยอะนะครับ ถ้าเปิดอ่ะสัญญาณมันจะเสถียรขึ้นเนาะ ถามว่าในการใช้งานจริงคุณจะสังเกตได้ไหม ก็ไม่หรอกทุกคนมันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าอันนี้ผมก็ยกตัวอย่างเฉยๆว่าประสิทธิภาพอ่ะมันไม่ได้ต่างกับเจ้าตัว Viper Mini SE เท่าไหร่เลยเออทุกคนพอจะ get ปะราคาห่างกันแบบ 10 กว่าเท่าอ่ะทุกคน <laughs> ซึ่งก็แน่นอนแหละว่าทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะว่า Viper Mini SE เนี่ยมัน overprice ไปเว้ยสำหรับเมาส์1ตัวนะครับ แต่ว่าในราคาที่คุณจ่ายไป 10,000 หรือว่า 10,000 กว่าบาทเนี่ย คุณจะได้ the best build quality in the world เว้ยไม่มีเมาส์ตัวไหนในโลกใบนี้นะครับที่ผมรู้สึกว่ามันจะแข็งแรงเท่า Viper Mini SE อยู่แล้ว ถึงแม้มันจะเป็นกลวๆอย่างเงี้ยแต่มันแข็งแบบ ไม่มีทางที่คุณจะได้ความ flex จากตัว Viper Mini SE แน่นอนทุกคน ซึ่งพอมาดูเจ้าตัวงาน QC ของเจ้าตัว F1 Ultimate เนี่ย ก็บอกตามตรงว่าไม่ได้ถึงกับทำให้ผมผิดหวังมาก แต่ก็ไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกว้าวอะไร เพราะว่าเรื่องของ feeling ต่างๆอ่ะมันก็มีเสียงแกรกๆอยู่บ้างในบางจังหวะที่ผมแบบบีบเมาส์เวลาใช้เมาส์อะเนาะมันก็รู้สึกถึงแบบความ clicking ได้บ้างนะครับ แต่ว่าผมเห็น unit ของบางคนเนี่ยมันแบบ creak ไปเลยเว้ยแบบกดไปมันจะแบบแกรกๆแบบมันเห็นได้ชัดแล้วก็ได้ยินได้ชัดมากอ่ะอย่างผมตัวนี้นะถือว่าโชคดีนะครับที่มันไม่ได้มีปัญหาเยอะแต่ว่ามันไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกว้าวอะไร ถ้าเทียบกับเจ้าตัว R1 Pro ตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า Build Quality ของ R1 Pro อะทำออกมาได้ดีกว่า ATK ทั้ง 2 รุ่นที่ออกมานะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าทุกคนรู้หรือยังนะ ว่าเจ้าตัว ATK F1 เนี่ยมันแทบจะเป็นเมาส์เดียวกันแบบออกมาจากโรงงานเดียวกันกับเจ้าตัว Ninja Sora V2 เลยนะครับ แบบ coating อะไรต่างๆ มันก็ให้ feel เหมือนกันเป๊ะความรู้สึกของscroll wheel ความรู้สึกของสวิตช์อะไรเงี้ยเหมือนกันเลยแล้วก็ bottom layout นะครับ ด้านใต้ของตัวเมาส์เนี่ยตอนแรกนะมันก็จะมาแบบไม่ได้ติดฟีอะไรมาให้เหมือนกันทั้งคู่นะครับปุ่มอะไรต่างๆก็เหมือนกันเนาะแบบมันแทบจะเหมือนกันเลยเว้ยแต่ว่าถ้าเทียบกับเรื่องของแบบงาน QC อะเนาะผมว่า Ninja เนี่ยยังเป็นงาน QC ที่ดีกว่านะครับโดยรวมๆนะครับเอาแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องชมเลยนะครับก็คือเรื่องของ optical switch นะครับ Omron optical ของเขาเนาะมัน crisp มันกดง่ายนะครับไม่มีน้ำหนักที่เราแบบต้องใช้แรงเยอะอะไรขนาดนั้นเลยอะเวลากดไปมันก็ satisfy แล้วมันก็แบบเนี่ย <laughs> รู้สึกฟินนะครับ Post Travel เนี่ยยังมีให้เห็นอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ถือว่าน้อยมากๆ คุณไม่รู้สึกแน่นอนในการใช้งานในเกมนะครับ เดี๋ยวผมมาทำ sound test ทุกคนดูแล้วกัน ส่วนน้ำหนักเนี่ยในตาชั่งของผมนะครับมันอยู่ที่ประมาณ 40 กรัมเนาะถ้าเทียบกับเจ้าตัว Viper Mini SE เนี่ยตัวนี้จะอยู่ประมาณ 50 กรัมนะครับเพราะงั้นมันเบากว่าอย่างรู้สึกได้ชัดแน่นอนถ้าคุณตามหาเมาส์เบาๆอยู่เนี่ย <laughs> นี่ก็เป็นตัวแบบที่ดีเลยทุกคน ซึ่งเอารวมๆนะครับผมก็รู้สึกว่าผมชอบเจ้าตัวนี้นะมันเป็นทรงเดียวกันกับเจ้าตัว Viper Mini SE นะครับที่ผมก็ใช้มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วเนาะผมแทบจะไม่ต้องปรับตัวเลยนะครับผมจับแบบบนตัวนั้นยังไง ผมก็จับบนตัวนี้อย่างนั้นนะครับถามว่าเรื่องของ QC เนี่ยควรเป็นกังวลไหมแน่นอนทุกคนเรื่องของ QC ควรจะต้องเป็นเรื่องที่ต้องกังวลอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะเสี่ยงโชคนิดนึงเนาะเพราะว่าถ้าเกิดคุณได้ตัวที่มัน unit ที่มันไม่ดีมา คุณติดต่อประเทศจีนอ่ะคุณติดต่อไปเถอะแม่งก็ไม่ตอบคุณหรอก <laughs> เอาจริงไหมเพราะงั้นไปเสี่ยงดูกันเองแล้วกันนะทุกคน แต่ตัวนี้เนี่ยบอกตรงว่าผมก็ชอบมากกว่าเจ้าตัว X1 Ultra ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเจ้าตัว X1 Ultra ตัวนี้เนี่ยหลังจากที่ผมได้มันมาแล้วก็แกะมันออกจากกล่องนะครับ สิ่งแรกที่ผมเจอคือ <laughs> คือมันให้ความแบบ crispy tactile เหมือนแบบเป็นอีกสวิตช์หนึ่งที่มันอยู่ด้านขวาทุกคน มันเป็นงาน QC ที่ผมรู้สึกว่าแย่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาแล้ว ผมไม่เคยซื้อเมาส์มาแล้วมันแบบมี QC ที่แย่แบบนี้มาก่อนทุกคน ซึ่งบอกตรงว่ามันก็ทำผม sad พอสมควรนะ เพราะผมก็แบบคาดหวังกับเจ้าตัวนี้มากๆนะครับ ซึ่งเหตุผลเดียวเลยนะครับที่ทำให้เจ้าตัว X1 Ultra เนี่ยมัน hype ขึ้นมานะก็คือมันเป็นรูปทรงที่เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับกับ Viper V3 Pro ตัวนี้เนาะที่บอกว่าเหมือนกันเนี่ยคือมันเหมือนกันแบบ 100 แทบจะ 100%ทุกคน ผมวาง palm ไป claw ไป fingertip ไปเนี่ยมันก็ให้ความรู้สึกที่เหมือนกันแบบเหมือนกันมากๆเลยนะครับในแง่ของรูปทรงนะทุกคน ซึ่งแน่นอนว่าเมาส์ทรง Viper V3 Pro เนี่ยมันเป็นเมาส์ทรงแบบกลางค่อนไปใหญ่นะครับมือ16คูณ8แบบผมหรือว่าคนที่มือ 17 เซนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันใหญ่ไปสักนิดนึงนะครับแต่ว่าในการจับแบบผมและการที่แบบจับแบบ pincher เนี่ยก็ไม่รู้สึกว่ามันใหญ่มากเกินไปนะแต่ถ้าคุณแบบเป็นคนจับ aggressive claw เนี่ยแล้วคุณมือใกล้ๆผมนะครับ16 17 เซนก็อาจจะรู้สึกว่ามันใหญ่เกินไปนะครับลองคิดดีๆนะเพราะงั้นนะครับไอเรื่องของรูปทรงที่ผมพูดไปในคลิป Viper V3 Pro เทียบกับเมาส์ตัวอื่นเนี่ยก็สามารถนำมาใช้แบบเดียวกันเลยนะครับกับเจ้าตัว X1 Ultra ได้ทั้งหมดนะครับแต่สำหรับคนที่แบบไม่รู้แล้วกันว่ามันแตกต่างกับเจ้าตัว F1 ยังไงนะครับมันจะจริงๆมันก็เป็น mid hump dominant เหมือนกันแหละทุกคน แต่ว่าตัวนึงเนี่ยมันเหมือนกับเป็นรองเท้าไซส์ 44อ่ะตัวนี้มันเหมือนไซส์ 38 ทุกคน <laughs> คุณน่าจะเห็นแบบความต่างของ dimension อย่างชัดเจนนะว่ามันแบบเป็นเมาส์ที่ใหญ่ไปเลยกับเล็กไปเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นรูปทรงที่แบบคุณสามารถจับได้ทุก grip style แน่นอนทุกคน ไม่ว่าคุณจะ palm จะ aggressive claw จะ relax claw จะ pincher จะ fingertip นะครับ เพียงแต่ว่าคุณก็แค่ต้องเลือกทรงให้มันแบบเข้ากับไซส์มือคุณแค่เอง ถ้าเกิดคุณอันนี้ผมไปถามคนอื่นมานะ ถ้าคุณมือแบบ 18 เซนขึ้นไปเนี่ย คุณจะถนัดเจ้าตัว X1 Ultra มากกว่าแน่นอน แต่ถ้าคุณมือแบบ 18 เซนลงมาหรือประมาณ 16 17 15 เนี่ย คุณจะถนัดเจ้าตัว F1 Ultimate มากกว่าแน่นอนนะครับ ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าผมเป็นคนแบบชอบเจ้าตัว Viper V3 Pro มากนะครับ แบบผมอวยมันมาเยอะทุกคนในทางที่ดีด้วยนะครับ ซึ่งบอกตามตรงว่าผมจับเจ้าตัวนี้มา มันให้ความรู้สึกที่มันพรีเมียมมากเว้ยพอมาจับเจ้าตัว X1 Ultra เนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นทรงเดียวกันนะครับ แต่ความรู้สึก feeling หรือว่าผิวสัมผัสของมันอะมันไม่ได้ใกล้เคียงกับเจ้าตัว Viper V3 Pro สีขาวของผมเลยเว้ย coating ตัวนี้มันแบบมัน smooth มันไม่รู้ดิมันดูแพงอะทุกคน แต่ตัวนี้มันดูถูกอะซึ่งก็ทุกคนก็น่าจะเห็นชัดอยู่แล้วเนาะตัว Viper V3 Pro เนี่ยมัน 5,000 กว่าบาทนะครับ ตัว X1 Ultra เนี่ยมันแค่ประมาณไม่ถึง 2,000 ทุกคนก็ไม่น่าจะเปรียบเทียบอะไรกันได้อยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบเคยจับ Viper V3 Pro มาก่อนแล้วกัน คุณก็อาจจะไม่ชอบเจ้าตัวนี้ก็ได้นะ แต่ว่าถ้าคุณแบบไม่เคยจับเมาส์ที่แบบพรีเมียมเหมือน Viper V3 Pro นะครับ คุณก็อาจจะชอบได้ แต่แค่สำหรับผมอะผมเคยจับตัวที่มันดีกว่ามาแล้ว ก็เลยทำใจใช้ตัวนี้ไม่ได้แค่นั้นเอง ซึ่งจริงแล้วเนี่ยเจ้าตัว X1 Ultra ตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ตัวโคลน Viper V3 Pro เพียงตัวเดียวนะครับ มันมีเมาส์จีนอื่นๆที่แบบทำมาก่อนหน้านี้อีกหลายตัวนะ แต่ว่าผมไม่รีวิวแน่นอนนะครับ เพราะผมรู้ตัวว่ายังไงผมก็ไม่ชอบเลยทุกคน ขนาดตอนนี้ผมยังไม่ชอบเลย ก็ตามนั่นแหละเนาะ ส่วนเรื่องของคนที่กังวลเรื่องน้ำหนักละกันนะครับ เจ้าตัว X1 Ultra เนี่ยจะหนักที่ 54 กรัมนะ ตัว Viper V3 Pro เนี่ยจะหนักที่ 55 กรัมนะครับในตาชั่งของผมเนาะไม่ได้รู้สึกว่าต่างกันมากเลยทุกคน การ balance น้ำหนักของทั้งคู่เนี่ยก็ถือว่าดีทั้งคู่นะครับ แล้วก็เรื่องของตัวสวิตช์เนี่ยก็จะเหมือนกับเจ้าตัว F1 Ultimate ที่ผมเพิ่งพูดไปก่อนหน้านี้เลยนะครับ เหมือนกันเป๊ะความรู้สึกอะไรในการกดอะก็เป็นสิ่งเดียวกันเลยเว้ยทุกคน แล้วก็เรื่องของสเปคภายในเรื่องของ performance และต่างๆเนี่ยก็คือสิ่งเดียวกันกับเจ้าตัว F1 Ultimate นะครับผมคงจะไม่ลงลึกอะไรมากไปกว่านี้แล้วเนาะ แต่ว่ามันมีเรื่องหนึ่งที่ผมสงสัยไว้ทุกคน คือมันมาจากตัวแบบแบรนด์เดียวกัน ATK เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็เป็นแบรนด์เครือเดียวกันแหละกับ VGN VXE แล้วก็อันนี้เนาะ ATK เนาะ แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นรุ่นท็อปเหมือนกัน แต่ว่าทำไมไอ้ bottom layout ด้านล่างเนี่ยมันกลับไม่เหมือนกันเว้ย อันนี้มันเขียนว่า VXE Design อ่ะ แล้วก็จะตัว X1 นะครับ มันสามารถใช้ Bluetooth ได้ แต่กับ F1 Ultimate เนี่ยมันกลับใช้ Bluetooth ไม่ได้เว้ย เพราะงั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าตัว X1 Ultra เนี่ยมันออกแบบมาให้ใครใช้กันแน่สำหรับสาย productivity ไหมหรือว่าสายเกมเมอร์อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ทุกคนเลย ซึ่งสำหรับคนที่แบบกำลังชั่งใจอยู่แล้วกันนะ ว่าแบบจะซื้อแบบตัวไหนดีระหว่างพวกแบบรุ่น Pro รุ่น Pro Max รุ่นแบบ Ultimate หรือว่า Ultra นะครับผมแนะนำว่าให้ซื้อตัวท็อปสุดไปเลยแล้วกัน เพราะว่าเอาจริงราคามันไม่ได้หนีกันมากเว้ย แล้วก็ในราคานั้นเนี่ยคุณจะได้พวกแบบ 8K dongle มาด้วย แล้วก็ได้ของสเปคที่เป็น 3950 Ultra อาจจะทำให้คุณสบายใจมากกว่ามั้งว่าคุณซื้อตัวจบแล้ว คุณซื้อตัวที่สูงสุดแล้วจะได้ไม่ต้องวอลแวร์ไปต่อมากกว่านี้นะครับ ก็แนะนำว่าให้ซื้อตัวสุดๆไปเลยดีกว่า ก็ประมาณนี้แหละทุกคนสำหรับรีวิวทั้ง 2 ตัวในวันนี้นะครับ จริงๆจะพูดว่าเป็นรีวิวไหมก็ไม่เชิงนะ มันเป็นเหมือนกับ feedback จากผมมากกว่านะครับ ว่าผมเจออะไรดีไม่ดีบ้างนะ ในบางรายละเอียดเนี่ยผมอาจจะแบบไม่ได้พูดถึงด้วยซ้ำนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยเนาะผมแค่มาพูดสิ่งที่มันจำเป็นต่อผม แล้วก็จำเป็นต่อทุกคนที่แบบกำลังตัดสินใจซื้อแล้วกันเนาะสำหรับตัว F1 Ultimate น่ะ ผมแนะนำแล้วกัน ถ้าเกิดคุณกำลังหาแบบ Viper Mini แบบไร้สายอยู่ หรือแบบอยากลองทรงของ Viper Mini Signature Edition เนี่ย ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีทุกคน แต่คุณก็ต้องไปลุ้นเองนะว่าคุณจะได้ QC ที่มันดีหรือว่าไม่ดีนะครับ ส่วนเจ้าตัว X1 Ultra เนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ทุกคน เพราะว่าถ้าคุณจะซื้อตัวนี้จริงนะครับ ประมาณแบบราคา 2,000นะเนาะคุณเก็บเงินเพิ่มอีกพันกว่าๆนะครับ ไปซื้อพวกแบบ Viper V3 Pro สีขาวหรือสีดำก็ได้ มัน coating ต่างกันแต่มันก็เป็น Viper V3 Pro ทุกคน ราคา 3,000 กลางๆเนี่ยคุณก็ได้เจ้าตัวนี้แบบมือ 2 แล้วนะครับ ผมแนะนำว่าให้ไปตัวนี้ดีกว่าไว้ทุกคนเป็นคุณภาพที่ดีกว่าเยอะนะครับ ที่ลิงก์การซื้อไว้ทางด้านล่างแล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย